สามอย่างนี้เราจ่ายแค่1 ดอลเท่านั้น
ทำไรอ่ะ จะไปกินไงไม่ข้าวอ่ะ หิวข้าวแล้ว
กำลังหาที่ไอ้นี่อยู่ ที่ recycle ขวดน้ำ คือตอนเนี้ยขวดน้ำเรามีเยอะมาก เราก็กำลังจะไปทำ
เออเยอะจริง
ขวดน้ำให้เป็นเงิน คือมันจะเป็นแบบที่เนี่ยมันจะมี Return and Earn ใช่ปะคือมันเป็นของรัฐบาลเขาเลย คือมันจะเป็นทั้งตู้ทั้งเคาน์เตอร์ทั้งที่บริจาคอะไรเงี้ย คือเราเคยไปทำแล้วครั้งหนึ่งก็คือ เราไปทำที่ตู้ ก็คือเอาขวดหยอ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 ดเข้าไปมันก็จะไหลเข้าไปไหลเข้าไป แล้วก็หนึ่งขวดอ่ะจะได้10 เซนต์ ซึ่งตอนนี้เรามีขวดเยอะมากเราอาจจะได้เป็น10 ดอลเลยก็ได้ แต่ว่าตอนนี้กำลังหาอยู่ว่าตรงไหนอ่ะใกล้เราที่สุด คือมันง่ายมากเราแค่แบบ search ไปใน Google ใช่ปะว่าแบบเนี่ย Return and Earn อะ แล้วเราก็แบบคลิกเข้าไปเลย
อือหือ
เข้าเว็บเขาไปเลย มันก็จะเป็นแบบเป็นเว็บเขาเลยเนี่ยดูดิ แบบทำดีโคตร เห็นปะ แล้วเราก็สามารถหาได้ เนี่ยถ้าเป็น reverse vending machine อ่ะก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแบบนี้ เป็นมี over the counter ด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าแต่ละที่ก็จะให้มาไม่เหมือนกัน จะมีทั้ง bank transfer PayPal voucher อะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้เป็น cash ได้ด้วย เนี่ยมีเยอะมาก อันนี้ก็คือเป็น donation station เฉยๆ ก็คือ donate เฉยๆ ไม่ได้เงิน แต่ว่าเราจะไปทำให้มันเป็นเงินกัน เราก็จะหา return point ที่มันใกล้ๆเรา
แล้วมีร้านข้าวด้วยไหมหิวข้าวแล้ว
มีร้านค่ะเดี๋ยวจะไปกินข้าวกะเพราหมูกรอบที่คนไทยที่นี่เขาบอกว่าอร่อย
มีคนบอกเรามากกว่าแบบ4-5
ที่สุด
คนแล้วเนาะ
จริงเห็นแบบในเพจใช่ปะบ้านคนไทยอะ ว่าแบบโอ้ยหมูกรอบร้านไหนดีนู่นนี่นั่นเงี้ยเขาบอกต้องร้านนี้เท่านั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นร้านไหน แต่ตอนนี้หาก่อน
เร็วๆโอ้ยระหว่างแกหาฉันจะให้ท่านผู้ชมได้ดูจำนวนขวดของเรา
เออไปดูขวดก่อนว่ามีเยอะแค่ไหน
ขวดของเราอยู่ในถุงนี้ทั้งหมด มีหนึ่ง มีถุงน้อย ถุงนั้นส่วนถุงพลาสติกอะเราจะใส่เป็นกระป๋อง เพราะว่ากลัวน้ำหก นี่ ที่ขวดจะมีบอกอันไหนหมุนก่อน นี่10 เซน refund เห็นไหมเติร์ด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 เป็นขวดที่ recycle คือไม่ใช่แค่ขวดน้ำเปล่านะ อันนี้อย่างขวดน้ำที่เราซื้อมากินนี่ เป็นอะโลเวล่า ก็มีหมด แต่ว่าแค่อาจจะตัวเล็กอะนี่เห็นไหมมีหมดเลย วันเสาร์ที่ซิดนีย์ของเรานะคะ แดดแรงเหมือนกันนะวันนี้
ไม่ทำอะไร
เราข้ามถนนวันนี้เราจะเดินไปด้วย เพราะว่าเราคุยกันว่าเราจะลดความอ้วนแล้ว เพราะว่าเรากินกันหนักมากเดือนนี้
จริงเราต้องออกกำลังกายกันแล้ว
ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแบบปึ๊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 บอย่างนี้เลยว่าเรากินอะไรไปบ้าง ตอนนี้เราถึงไหนแล้ว
อุ้ยตึกนี้ตึกอะไรวะ ตอนนี้อยู่ไชน่าทาวน์
เราอยู่กลางถนนนะคะทุกคน ตึกนี้สวยมาก เรามาถึงตู้แล้ว
เราทำไงไปได้เลยเหรอ
ใช่ แล้วก็พร้อมกับถุงขวดที่มากมาย ลุยเลย
ใส่ไปไง
อุ้ย เอาเร็วๆดิ เร็วๆ
อย่าเล่นได้ไหมอย่าเล่นได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
นี่เราก็แค่ใส่เข้าไปนะคะ
นี่ตอนนี้กี่ขวด
มันก็จะนับด้วย
10 ขวดแล้ว ก็คือ1 ดอล ทำขวดล้นอีก ขอใส่บ้างดิ
อันนี้ใส่
ฮึบ อุ้ย ไหนเขาเข้าไปแล้ว
ดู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 เห็นปะ มันแบบ
ลองตบเข้าไป
เออแล้วมันแบบเข้าไปได้เองอ่ะเห็นไหม รูปร่างหน้าตา Return and Earn เอ้ามันฟูแล้วอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นไอ้หนู
นะคะ เรากำลังหาช็อปที่2
ตะกี้นะคะเราไปอีกที่หนึ่งมาหลังจากที่มันเต็มใช่ไหม มันเป็นแบบเคาน์เตอร์อ่ะเป็นอยู่ในร้านสะดวกซื้อ แต่ร้านปิดเราก็เลยต้องขอไปสองอันนี้แต่ว่าทุกคนดูตอนนี้ที่เราอยู่ นี่คือมหาวิทยาลัย UTS คือแบบ สภาพแวดล้อมตึก ทุกอย่างบรรยากาศ คือมันน่าเรียนมากเลยแล้วมันก็สวยด้วยมันแบบมัน modern มันดีไปหมดเลย แล้วดิมีสนามหญ้าให้เล่นแบบ ให้นั่งเล่นอะอยู่ตรงกลางเลย
บรรยากาศอะเนาะ
คิว
เจอตลาดเช้านะคะ ที่กำลังจะปิดแล้ว เพราะตอนนี้กี่โมงแล้ว
ไม่เช้าแล้วตอนนี้
นี่ คือเคยไปกินร้านนี้กันมาแล้วหนึ่งครั้ง ตอนที่เจอตลาดนัดที่ไหนนะ
เออตอนนั้นไปตลาด ไป night market ที่แชทวูด
ที่แชสวูด ใช่ แล้วคืออร่อยอ่ะ วันนี้ก็เลยแบบ มาขอชิมหน่อย มาแล้วอ่ะมันอะไร กินข้าวกับ
ข้าวกับนก ว้า
ว้าว
วอันนี้ไม่ใช่ข้าว อันนี้เป็นออเดิร์ฟ สั่งมามันมีเหลือแค่ไส้กุ้งอย่างเดียวนะคะ เขาก็จะใส่เป็น chili oil soy sauce แล้วก็พอนสึ อืม ไส้กุ้งอ่ะมันจะมีหน่อไม้ข้างในด้วยเห็นปะ อร่อยอ่ะ
ไหนเขาแบบตอนโดนน้ำจิ้มเยิ้มๆโอ้โห
เรื่องน้ำจิ้มขอให้บอกเถอะ อืม อร่อยอ่ะ แล้วกินตอนร้อนๆคือโคตรดีเลย สั่งกะเพราหมูกรอบแกกับแกสั่งอะไรนะ
ฉันสั่งบะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบ
บะหมี่ บะหมี่แห้งเกี๊ยวหมูกรอบ
เออ
เราอยู่กันที่ร้านแม่อองนะคะ
เขา
อยู่ตรงบอร์ดเวย์เขาบอกร้านนี้หมูกรอบดังมาก
ชั้นล่าง ใช่ เราก็เลยสั่งทุกเมนูที่มีหมูกรอบ ร้านอยู่ข้างล่างนี้ ตึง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 ร้านอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่
แกไปปรุง แกไปปรุงก่อนเปล่า
ไม่ปรุง ว้าว มาแล้วอาหารของเรา
นี่ กะเพราหมูกรอบ
ว้าว และ บะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบน้ำแห้งขอน้ำซุปเพิ่มค่ะ
ชิมน้ำซุปก่อนเลย
คือในเนี้ยมันเป็นเหมือน บาร์ด้วยเนาะแบบจะมีคนมาดูบอลอะไรเงี้ยก็จะบรรยากาศชงเช้งกันนิดนึงนะทุกคนมาเรามาชิมกันก่อน โอ้ยไปลุย โอ้โหหนึ่งมับ
แต่ว่าสุรินทร์ทิพย์ยังเป็นที่หนึ่งอยู่
นี่เคยเห็นว่าที่เขาดูว่าแบบเราเป็นคนยังไงจากการที่เรากินข้าวจากตรงไหนอะโดยที่แกเริ่มกินจากตรงกลางอย่างเงี้ยดูก็รู้แล้วว่ากินจากตรงกลางเฮ้ยเป็นคนตะกะมุมมามก็กลับมาอีกครั้งนะคะตอนนี้กี่โมงแล้วประมาณ4 โมงกว่าเพราะว่าเราไปเดินเอา ทำไมอะกลัวเต็มหรอ
รีบรีบ
คือเราไปเดินเล่นกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วเราจะกลับมาซื้อของที่นี่พอดีเลยแวะมาดูขำๆเพราะเราเหลือขวดอีกแค่นิดเดียวแหละ ดีใจเดี๋ยวดีใจ
อุ้ย
อุ้ย what happened
มันติดอยู่ดูให้หน่อยว่าไหนบ้าง
นี่นะคะ 10กว่าขวดสุดท้ายของเราแล้วก็กระป๋องที่เหลือ
คือไม่ว่าขวดจะเล็กจะใหญ่กระป๋องอะไรเงี้ยก็คือ10 เซนเท่ากันหมดเลย
ใช
หมดแล้วเนาะ
่ ใช่แล้ว
หมดปะ
เอา
อะไรอะทำไมอะ
มันติดเปล่า
บอกไม่เอาจ้าไม่เอา
อันนี้คือกระป๋องนี้อาจจะไม่ได้หรือเปล่าดูหรือยัง
อ่า
ไม่ได้ ไหนขอดูหน่อยเป็นเพราะอะไรไม่มีเขียนว่า10 เซนใช่ไหม นี่กดเป็น voucher แล้วก็จะมี voucher ออกมาเอ้าอย่าบัง อย่าบัง ดึง
โอเค
ก็คือตะเกียถ้าดูอ่ะก็จะเห็นเลยว่ากระป๋องเมื่อกี้มันเป็น อ่ะเรากระป๋องต่อคือมันเป็นกระป๋องน้ำที่เราซื้อมาจากแบบร้านเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเลยคิดว่าอาจจะเป็นพวกนำเข้าหรือเปล่าแบบไม่ได้ผลิตใน Australia ก็เลยไม่ได้รับ10 เซนนั้นไปฮะ
ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้อันเก่าอยู่ไหน
อันเก่าอยู่ในกระเป๋าตังค์
โอเคไม่เป็นไรหรอก
นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อของใน Woolworths แล้วเดี๋ยวตอนเราใช้เราจะถ่ายให้ดูอีกที
รอบแรก เราได้มา7รอบนี้เราได้มา2.4สรุปว่ารอบนี้เราได้ 9.4
ก็คือเราเอาขวดมาทั้งหมด94 ขวด
9 ดอลลาร์ 40 เซนต์ก็คือเราเอามา94ขวด
คุ้มนะแกเพราะว่า คือเล่าเลยว่าเราอ่ะซื้อน้ำมาแพ็คหนึ่งได้16ขวด แพ็คหนึ่งอ่ะประมาณ 4.8 ดอล ซึ่ง16ขวดเท่ากับว่าเราได้ส่วนลด 1.6 ดอลถ้าเราเอามาแลก
ใครที่อยู่ Australia แล้วก็อย่าทิ้งขวดนะมันทำเงินได้มันช่วยลดค่าใช้จ่ายด้วย
ก็คืออย่าลืมโหลดแอป Return and Earn แล้วก็หา location ลุย
หาง่ายมาก มันเป็นการ recycle ด้วยแล้วเราก็ได้เงินด้วย
ไปค่ะเดี๋ยวจะดูว่า10
ไปละบ๊ายบาย
ดอลที่เราได้มาวันนี้ประมาณ10 ดอลเราใช้ทำอะไรบ้าง
เราจะไปซื้อของกัน
ใช่ เราต้องข้ามไปทางโน้นค่ะ
ก็ ต้องดูแบบ
เออต้องดูซ้ายดูขวานะมันจะมีแทรมมา ปึ๊บ
แล้วก็ข้ามถนนนะถ้ามันเป็นแบบไฟแดงพริบๆแล้วอะอย่าข้ามเลย
ใช่พอรถที่จอดรอไฟแดงอยู่อ่ะคือแบบแตะคันเร่งรอแล้วอ่ะ
อยู่นี่คือได้ยินเสียงแตรตลอดเวลาแบบตลอดเวลา
ใช่เพราะ นี่มาถึงแล้วนะ feel เป็นแบบ บิ๊กซีเหรอที่เนี่ย
เข้าเนี่ยเหรอ
อันนี้ทางเข้าเหรอนี่ทางออก ปึ๊บ
หิวขนมขึ้นมาทันที เรามีงบเท่าไหร่นะ 9.4 ก่อนอื่นที่เราจะซื้อก็คือกุ้ง เพราะว่าพรุ่งนี้ เรามี plan ที่จะทำมาม่าเกาหลี เนื้อย่าง แล้วก็กุ้ง ซื้อกุ้งก่อนแล้วกุ้งจะอยู่ข้างล่างไหม
คิดว่านะข้างบนมันเป็นแบบ feel อาหารแห้ง ครีมต่างๆ นี่ตามนี้
พร้อมก่อน
แล้วบันไดเลื่อนเขาน่ารักมากเลยนะยืนได้เปลี่ยน target ละ
เปลี่ยน target มาเป็น
จากของคาว
ของสุขภาพดี
เรากินผลไม้กันดีกว่า
เราจะเลือกทีนี้เราต้องเลือกยังไง
เลือกก็ไม่เป็นนะ แต่ว่า
อันนี้ไหมอันนี้เรือนี้อันนี้
เอาดูน่ากินแล้วกัน
น่ากินปะ
ดูตูดด้วย ดูตูดด้วย โอเค ขอบใจเฮ้ยอันนั้นก็โอเคแล้วนะ เอาไหน
ว่าคือเราได้มาสามอย่าง
จ่ายเงินกันดูซิว่าเราคำนวณราคามา ขาดเกินเท่าไหร่
ประมาณนั้นสิ ตัวไหนตัวนั้นปะ
เอาตู้ไหนดีคะ
เอ๊ะ
ปึ๊บ
อะไรอะ
ปึ้ง
สตรอเบอรี่ใหม่ 4.5
อุ้ยมันมีหน้าแกตอนแบบกำลังอันนี้ด้วยไฮ
อันนี้เท่าไหร่แล้ว8แล้วอ่ะ เกินว่ะ
นิดเดียวเอง เดี๋ยวเราก็จ่ายส่วนต่างไป อันนี้ใบนี้กี่ดอล2.4นะ ตึ้ง นี่ ก็ลดไปเลย
เอ้ยมันขึ้นเลยอ่ะ ตรงเนี้ยเห็นไหม
แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง อ่ะ
โอ้ยเยี่ยมมาก เห็นไหมทุกคนมันลดแล้วทั้งหมด9เหรียญ40อันนี้ทั้งหมดนี่นะคะ สามอย่างนี้
จ่ายตังค์
เราจ่ายแค่1 ดอลเท่านั้น เยี่ยมมาก